ถ้าราคาปลีกเราจะขายอยู่แค่สามร้อยห้าสิบราคาส่งก็จะอยู่สองร้อยห้าสิบตัวนี้จะเป็นสมิงป้องทองนะคะเวลาโตอ่าจะสวยมากก็คือหลังจะขึ้นทองเรื่อยๆนะคะจดตรงปลายป้องหางอันนี้แดงภูเขาแท้ๆมันจะหายาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแดงภูเขาแท้เนี่ยน้อยมากเลยปีหนึ่งจะมีหลงมาไม่เกินสิบตัวค่ะ
อืมก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ของแท้นะคะ ใช่ค่ะตัวปีนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ หายากเหรอคะ
หายากหายากจริงๆส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นแดงภูเขาอ่ะของแท้มันจะหายากมาก
ค่ะ เมื่อกี้นางน่ารักมากเลยตีลังกา
ไฮไลท์เลยก็คือดงปลาจีนถ้าลูกค้าสนใจต้องรีบจับจองเพราะดงปลาจีนมีแค่เฉพาะเดือนนี้นะคะ
อืม อ้อ
ผลไม้ที่ห้ามกินเลยก็จะมีอยู่แค่สามอย่างก็คือกล้วยหอมกล้วยไข่ฝรั่ง
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านเจ๊ไลลาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้จะเป็นกระรอกเทาท้องขาวนะคะจะมีเทาภูเขาอายุหนึ่งเดือนนะคะถ้าไซส์นี้ถามว่ามือใหม่เลี้ยงได้ไหมมือใหม่เลี้ยงได้นะคะเพราะว่าป้อนนมน่ะประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะกินเองได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็คือยังป้อนนมกันอยู่
โครงสร้างจะใหญ่ ใช่ค่ะป้อนนมอย่างเดียวเลยล้วน
ค่ะ แต่อีกไม่นานเขาก็จะเลิกกินนมได้ใช่ไหมคะแล้วก็
ๆใช่ค่ะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
เริ่มที่จะให้กินอะไรต่อคะหลังจากนั้นกล้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกล้วยค่ะ
ให้กินกล้วยได้
อันดับแรกเลยก็คือให้กินกล้วยก่อนแทะกล้วยอย่างเดียวเลยประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม วันให้น้องแทะจนแข็งแรงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ
กรงนี้จะมีเป็นเทาลพบุรีเทาสระบุรีเทานครหลวงมันจะคะปนกันมา
ค่ะ
แล้วจะมีของอ่างทองอยู่ประมาณสองตัวค่ะขนจะสั้นๆโครงสร้างจะเล็ก
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาถ้าราคาปลีกเราจะขายอยู่แค่สามร้อยห้าสิบราคาส่งก็จะอยู่สองร้อยห้าสิบกับสามร้อย
ค่ะ ส่งนี่กี่ตัวนะคะ
ห้าตัวขึ้นไปอะค่ะ
ห้าตัวก็คือเป็นราคาส่ง
จะได้เป็นราคาส่งค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ถือว่ากระรอกออกมากันเยอะไหมคะ
ตอนนี้กระรอกออกเยอะมากมันเป็นฤดูเขาแล้วค่ะเยอะเยอะจริงวันหนึ่งเข้าวันหนึ่งเกือบร้อยตัวดีว่าเราได้จัดส่ง
ค่ะ ค่ะ เดือนไหน เดือนไหนที่มากสุดๆเลยคะ
มากที่สุดก็จะเป็นกุมภามีนาเมษาเนี่ยค่ะ
อ๋องั้นก็เป็นช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคากระรอกก็จะถูกลง
ใช่ค่ะราคาคือจะมาตรฐานเลยก็เป็นราคาที่ส่งออกแล้วก็ขายปลีกจะราคามาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ไซส์นี้นี่เราส่งต่างจังหวัดได้หรือยังคะเนี่ย
ส่งได้ค่ะไซส์นี้ก็คือส่งต่างจังหวัดได้เลยแม้กระทั่งต่างประเทศที่ข้ามใช้เวลาประมาณสองวันส่งได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไซส์นี้ก็เริ่มที่จะส่งกันได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไซส์นี้ก็คือถ้าเป็นปีกก็คืออยู่ที่สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแล้วแต่สายพันธุ์นะคะมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างนี่จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเดือนนิดๆ
ค่ะ
ก็จะมีอ่าหลายหลายพื้นที่เหมือนกัน ก็จะมีจากสระบุรี
ค่ะ
นครหลวง ลพบุรี แล้วก็อ่างทองค่ะ
เยอะมาก
ชุดนี้จะคะต่างจังหวัดมาหลายจังหวัดเหลือเกิน
ไซส์นี้ยังป้อนนมไหมคะเนี่ย
ไซส์นี้อ่าบางตัวถ้าเป็นหนึ่งเดือนกว่าๆก็ยังป้อนนมอยู่ประมาณห้าวันค่ะ
ค่ะ
ถึงจะกินผลไม้ได้ แต่ถ้าอย่างข้างบนข้างบนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ นี่มีซนอยู่ตัวหนึ
จับได้นะคะกินกล้วยกินผลไม้ได้เลย
่งค่ะ
ถ้าเป็นไซส์หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มกินกล้วยกินผลไม้ได้แล้วค่ะ <laughs>
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ถ้าป้อนนมเสริมมันจะดีมากเลยโครงสร้างคือเวลาป้อนนมเสริมไปด้วยวันละสองรอบก็ได้ หรือว่าหนึ่งรอบก็ได้น้องจะอ้วนและสมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็เชื่องติดมือค่ะ
แล้วถ้าไซส์นี้ล่ะคะ ราคายังไงกันบ้างคะ
ถ้าไซส์นี้กรงนี้ราคาส่งนะคะ ถ้าเป็นเทาท้องขาวไซส์หนึ่งเดือนครึ่งเราจะส่งอยู่สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของนครหลวงหรือว่าสระบุรีราคาจะขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทประมาณสี่ร้อยบาท
ค่ะ
นะคะ ถ้าขายปลีกเทาท้องขาวก็อยู่สี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นของนครหลวงก็ขายปลีกอยู่หกร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
เหมาะกับมือใหม่มากค่ะ
อันนี้นี่คือมือใหม่ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกไม่นานแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกินเองได้แล้ว
ใช่ค่ะกำลังซน
อ๋อ นี่ค่ะออกมาแล้ว อันนี้โตสุดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้มีโตสุด
อ่า นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็เริ่มที่จะกินกล้วยกินผลไม้ได้เองแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสมิงป้องทองนะคะ เวลาโตอ่าจะสวยมาก ก็คือหลังจะขึ้นทองเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จดตรงปลายป้องหาง ลำตัวจะแดงค่ะ สีจะสดสดเป็นพิเศษ คือสวยมากเวลาโต
ค่ะ อันนี้คือสมิง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมิงหลังทอง
วันนี้สมิงมีเยอะไหมคะ
สมิงมีเข้ามาแค่สองตัวค่ะ
ค่ะ และราคาของสมิงล่ะคะ
แล้ว ก็ถ้าขายปลีกอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ถ้าราคาส่งก็จะอยู่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ตอนนี้ราคามัน drop ลงเยอะเลย
อ่า
ถ้ากรงนี้กรงนี้จะมีเป็นแดงอ่างทองอยู่ปนอยู่หนึ่งตัวหูแดงๆสีปลาล้ำปลาเหลือกตัวกลางเลยนะคะ
คือตัวไหนคะเนี่ย
ถ้าตัวนั้นราคาจะถูกค่ะ
ค่ะ
ถ้าอันนั้นขายปลีกอยู่แค่สามร้อยบาท ส่งสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแดงภูเขาแดงลพบุรี ถ้าสมิงถ้าตัวนู้นจะเป็นแดงภูเขาค่ะ เวลาโตจะถอดเป็นขาวนะคะ ตัวนั้นโตจะถอดเป็นขาวขาวทั้งตัวเลยค่ะ
อืม
ไม่มีไม่มีลายแดงปนเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวนั้นเราเปิดอยู่เจ็ดร้อยบาท แต่ราคาส่งก็จะอยู่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
อันนี้แดงภูเขาแท้ๆมันจะหายาก
ค่ะ
ถ้าแดงภูเขาแท้เนี่ยน้อยมากเลย ปีหนึ่งจะมีหลงมาไม่เกินสิบตัวค่ะ
อืมก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ของแท้นะคะ ใช่ค่ะ ตัวปีนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ หายากเหรอคะ
หายากหายากจริงๆ ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นแดงภูเขาอ่ะ ของแท้มันจะหายากมาก
ค่ะ
แล้วอย่างแดงสดๆก็จะเป็นแดงของลพบุรี ถ้าคนซื้อดูไม่เป็นดูไม่ออกอาจจะมีโอกาสโดนเสียบโดนสวมรอยได้ว่าเป็นแดงภูเขา
อืม
ถ้าตัวนั้นตัวนั้นตัวอ้วนเลยตัวเดินตัวนั้นจะเป็นแดงลพบุรีอะค่ะ
<chuckles> ที่โดนน้องทับเหรอคะ
ใช่ค่ะตัวบนเลยตัวน้องทับตัวนั้นเวลาโตจะออกหงอกนะคะหงอกทั้งตัวหน้าขาวทั้งหน้าแล้วตัวจะออกลายแดงผสมขาว
ค่ะ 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 โหวันนี้ได้เห็นกระรอกเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นดงกาญนะคะดงกาญจนบุรีเวลาโตสีมันจะออกอ่อนๆจะไม่เหลืองเหมือนดงเพชรนะคะโครงสร้างใหญ่เวลาโตนี่ดงกาญจะใหญ่สุดใหญ่ยาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าไซส์ข้างบนนี้จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนนะคะราคาส่งเราส่งอยู่สามร้อยบาทราคาปลีกก็จะขายอยู่สี่ร้อย
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบแล้วแต่อารมณ์แม่ค้า
<laughs> ยังไงคะเนี่ย
แต่ว่าถูกแน่นอน
อารมณ์ดีก็คือต่อได้เหรอคะ
ใช่ถูกแน่นอนถูกแน่นอน
ครับอารมณ์ดีตลอดอยู่แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะแม่ค้าอารมณ์ดีนะคะแม่ค้าเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตส่วนใหญ่จะไร้สาระ
<chuckles> <laughs> ไปแล้วแม่ค้า
แม่ค้าคุยง่ายนะคะค่ะกรงนี้จะเป็นไซส์สองเดือนถึงสามเดือนนะคะเป็นกรงรวมมิตรเลย
ค่ะ ค่ะ กงรวมมิตรเลย
ก็ ใช่ค่ะจะมาหลายจังหวัดเหมือนกันถ้าเป็นไซส์อย่างนี้ก็คือเป็นไซส์ที่ฝึกยากนิดนึงอาจจะมีแจกน้ำแดงบ้างถ้าจับไม่ถูกไม่เหมาะไม่ควรนะคะชุดนี้ถ้าเลี้ยงใส่กรงสวยงามหรือเลี้ยงผสมพันธุ์จะสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม แต่เชื่องนี่ยังฝึกกันได้บ้างไหมคะ
ยังฝึกได้ค่ะเป็นบางตัวนะคะบางตัวนี้ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นแถบอ่างทองจะฝึกยากหน่อยนิสัยจะก้าวร้าว
ค่ะ บางบางตัว อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหมือนกันแต่ละพื้นที่ก็จะดุบ้างไม่ดุบ้างอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นของลพบุรีนิสัยเขาจะนิ่มนวลเราสามารถฝึกน้องได้เพียงแค่จับถูกวิธี
อ่า ค่ะ
เราสามารถตัดเล็บได้นะคะแต่ฟันทางร้านไม่แนะนำให้ตัดนะคะห้ามตัดฟันน้องอ่าถ้าเกิดอยากจะไปเลี้ยงเชื่องก็เราก็ต้องมีเสียงบ้างนะคะบางลูกค้าบางคนจับไม่เป็นไปบีบท้องบีบอะไรอาจจะมีโดนกัดบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะว่าสัตว์เนี่ยพูดไม่ได้นะคะเขาเจ็บเขาก็ต้องใช้ฟันละปราบปราบคนเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็ไซส์นี้ก็จริงๆก็คือยังพอเชื่องได้บ้าง
ใช่ค่ะยังพอเชื่องได้บ้าง
แต่เราก็จะเน้นหนักไปที่การเหมือนว่าให้เขาโตที่จะเริ่มเข้าคู่กันได้ใช่ไหมคะเริ่มที่จะเลี้ยงไปผสมพันธุ์ต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าอย่างนี้เลี้ยงเหมาะมากเลยเลี้ยงกับแบบผสมพันธุ์แล้วก็จับเล่นได้ในกรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโหนี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยอ๋อนี่ไงไซส์ไซส์เขาประมาณใหญ่นะคะอ่า
สามเดือนค่ะ ใช่ ตัวใหญ่นั้นสามเดือนหางหนามากเป็นกระรอกลพบุรีนะคะขนยาว
ห้อยค่ะ นู่นตัวนี้เนี่ยค่ะกำลังเล่นไม้อยู่นู่นนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ใหญ่
ขนยาวมากตอนนั้นอันนี้เลอะกล้วยหน่อยกินกล้วยอาบน้ำมาหมดแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้กำลังกินกล้วยกล้วยก็คือให้เขากินกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คืออาหารหลักเลยกล้วยกล้วยน้ำว้ามันจะกินดีมากคือหนึ่งเลยบำรุงเกี่ยวกับลำไส้ระบบขับถ่ายของกระรอกนะคะส่วนผลไม้อย่างอื่นเราตามมาได้เรื่อยๆเลยข้อควรที่ว่าผลไม้ที่ห้ามกินเลยก็จะมีอยู่แค่สามอย่างก็คือกล้วยหอมกล้วยไข่ฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋อ กล้วยหอม กล้วยไข่ฝรั่ง
กล้วยไข่ฝรั่งแค่นั้นเองค่ะ
มี
แต่กล้วยน้ำว้าดีที่สุดเหรอคะ?
มีเหตุผลไหมครับ มีเหตุผลไหมครับทำไม
เหตุผลนะคะ ก็ถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่นะคะ
ค่ะ
กระรอกกินเข้าไปท้องจะอืดทำให้ร้อนข้างในมีโอกาสตายสูงค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนฝรั่งนะคะ อ่าทำให้ท้องอืดแล้วทำให้เม็ดติดคอหลอดลมของกระรอก
อืม
อันนี้โอกาสรอดก็แทบจะไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ แต่นอกนั้นก็คือทานได้ถ้าดีที่สุดก็คือกล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้า
ทานได้หมดเลย ใช่ค่ะกล้วย กล้วยมันจะเย็นใช่ค่ะ กล้วยจะเย็น กล้วยสามารถทานได้ได้ทุกฤดูเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนจัดๆเราควรหลีกเลี่ยงพวกส้ม มะละกอสุก
ค่ะ
มะม่วงสุก พวกนี้จะทำให้ถ่ายเหลว ท้องเสียได้ง่ายแบบฉับพลัน
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องมีข้อควรระวังอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เลี้ยงในห้องแอร์ได้ไหมครับคุณ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงในห้องแอร์ไซส์นี้เราเอาไว้ใต้แอร์ได้ค่ะ ใต้ช่องแอร์ ถามว่าเลี้ยงในห้องแอร์ดีไหมดีนะคะ อากาศร้อนเรายังร้อนเรายังอยู่ไม่ได้
ค่ะ
กระรอกก็เหมือนกันค่ะ ร้อนจัดๆก็มีน็อกเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ heat stroke อะค่ะ
อาค่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้เราก็ต้อง อือ อา อยู่ได้แต่ก็อย่าเย็นมาก ก็ต้องดูอุณหภูมิให้พอดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเวลาร้อนเราก็จะใส่น้ำแข็งใต้ถาด
ค่ะ อา
แล้วก็มีขวดน้ำเหน็บให้เขาดื่ม
ค่ะ ให้เขาได้รับความเย็นบ้าง
ก็จะช่วยผ่อนคลายใช่ค่ะ
ค่ะ กล้วยนี่คือเราจะทิ้งไว้ให้เขากินแบบนี้ตลอดไหมคะ หรือว่าเอามาเป็นเวลาคะเนี่ย?
เป็นเวลาค่ะเดี๋ยวเราก็จะคอยปรับเปลี่ยนไป
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นพวกแอปเปิลก็ดี ช่วงร้อนๆกินแอปเปิลดีมันจะมีน้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แต่มันจะเลอะหน่อยน้องจะสกปรกนิดนึง
ค่ะ แล้วเขาต้องอาบน้ำไหมคะ?
อันนี้เราจะอาบน้ำทุกอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ทุกอาทิตย์ทำความสะอาด
การอาบน้ำนี่คือยังไงอะคะ?
ก็คือจับจับล็อกคอไว้นะคะ ไม่ใช่บีบแล้วจับน้องจุ่มลงไปในแชมพู
ค่ะ ค่ะ
แชมพูเราละเลงเป็นขันไปเลยก็ได้
อาค่ะ
แล้วก็ล้างให้เกลี้ยง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
อา แล้วก็เช็ดตัวเขา
แล้วก็เช็ดให้แห้งไดร์ให้แห้งทันที อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวท้องอ่าเดี๋ยวน้องปอดบวม
ค่ะ ก็ประมาณอา
อย่าให้น้ำโดนจมูก
อย่าให้น้ำโดนจมูกด้วยประมาณอาทิตย์ละครั้งเหรอคะ?
ใช่ค่ะช่วงหน้าช่วงอะไร อาทิตย์ละครั้งพอแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือห้ามโดนจมูก แล้วก
ใช่ค่ะห้ามน้ำเข้าจมูก
็ ค่ะ
แล้วก็อาบเสร็จเช็ดให้แห้งทันที เดี๋ยวน้องปอดบวม ปอดชื้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าตัวเดียว เขาจะไม่ค่อยสกปรก พวกนี้เวลาเราให้ทานอาหาร
อา
เขาจะเกลี้ยงเกลาอยู่แล้วค่ะ ไม่
ค่ะ
ก็อาบน้ำก็ประมาณเดือนละครั้งก็ได้
ค่ะ
หรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง แต่อันนี้ที่ร้านจะอาบทุกอาทิตย์
ใช้ผ้าเปียกได้ไหมคะ?
ใช้ใช้ผ้าเปียกก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะจับอาบน้ำ
ค่ะ
แต่ถ้าอาบน้ำมันจะเกลี้ยงกว่าแล้วหอมกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสัตว์สัตว์ป่าบางตัวอาจจะมีไร
แล้วสำหรับกรงนี้นี่ราคายังไงกันบ้างคะถ้าไซซ์นี้?
ถ้ากรงนั้นสีแดงเราจะส่งอยู่ร้อยห้าสิบบาท สีเทาสองร้อยห้าสิบ ราคาปลีกก็จะอยู่เทาสามร้อยแดงสองร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีทั้งส่งแล้วก็ปลีกนะคะ
ใช่ราคาก็จะพอจับเล่นได้ แต่จะขายเป็นราคาส่งไม่ได้
ค่ะ ถ้ามาหน้าร้านกันอย่างงี้ เรายังสามารถต่อราคากันได้บ้างไหมคะอ๋อยัง
ต่อได้ค่ะต่อได้
ยังสามารถต่อราคากันได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุยได้ไหมคะ ให้ก็ให้ไม่ให้ก็คือบอกไม่ให้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อันนี้จะเป็นดงปลาจีนนะคะ ทางร้านจะทำดงอยู่แค่สามชนิดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีดงเพชร ดงกาญและปลาจีน
ค่ะ
ปลาจีนเราจะเข้ามาปีหนึ่งไม่เยอะ มันจะมีช่วงฤดูที่หมด ประมาณเดือนนี้ก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ของเราคือเวลาเล็กๆอาจจะมีไม่มีสีสันนะคะ เวลาปลาจีนเนี่ยเราจะดูง่ายมากเลยหน้าเขาจะยาวนะคะ ใต้ท้องเขาจะขาว เวลาโตสีสวยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
หันหลังเลยค่ะ ตอนนี้ไม่โชว์หน้าแล้วลูก อ้า มาแล้วค่ะ แล้วดงไหนได้รับความนิยมสุดคะ
ถ้าดงที่ได้รับความนิยมมากสุดๆเลยหรอคะ ก็จะเป็นดงที่ราคาเบา
ค่ะ อ่า
อย่างดงเพชร ดงการ ดงใต้ คือราคามันจะซอฟต์มันจะเบา
ค่ะ แล้วถ้าอย่างตัวนี้ล่ะคะ
แต่ถ้าราคาแรงสุดเลยก็จะเป็นปลาจีนปลาจีนจะแพงมากใช่ค่ะ
อ๋อปลาจีน
หายาก
ปลาจีนจะหายากแล้วก็จะราคาแรงกว่า
หายาก ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะไม่มีแบบเยอะเหมือนดงอื่นๆทั่วๆไป
หายากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วสีสันเขาจะสวย
สีสันแบบคุณสวยเลยค่ะเราจะมีแบบ
คนสวย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าโตมาก็คือแบบนี้
แบบนะคะโต ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สวยนะคะ ชื่อสวยน้องอายุได้เก้าเดือนแล้วค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ยังไม่ค่อยใหญ่ช่วงนี้งดกินซีรีแลกอยู่ให้กินวันละมื้อ
โอ
แล้วดูหน้ากันนิดหนึ่ง
้ ใหญ่มากเลย อันนี้คือเก้าเดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือดง
ดงปลาจีนของแท้เลยค่ะ
ปลาจีน
เล็กๆนางเป็นสีนี้เลย
โห โอ้ พอโตจะเป็นสีอย่างนี้เหลือง
ใช่ค่ะ เหลืองสวยแล้วใต้ท้องนางจะขาว ปกตินางเชื่อง
อ๋อ
แต่ไม่เคยมาร้านไง วันนี้เอามาเป็นนางแบบก็เลย
ค่ะ อ๋อตื่นนิดหน่อยค่ะ
จะมีตื่นบ้าง งอนบ้าง
เมื่อกี้เห็นแอบตีลังกาใหญ่เลยแต่ตอนนี้เหนื่อยไปแล้วค่ะ
<laughs> อยู่บ้านตีเก่ง
นอนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เมื่อกี้นางน่ารักมากเลยตีลังกา
ไฮไลท์เลยก็คือดงปลาจีน ถ้าลูกค้าสนใจต้องรีบจับจองเพราะดงปลาจีนมีแค่เฉพาะเดือนนี้นะคะ
อืม อ๋อ
เดือนนี้แล้วก็หมดแล้วค่ะ อาจจะมีหลงนิด
ค่ะ
ตอนนี้ราคาจะโดดเลย
ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าดงปลาจีน
ถ้าดงปลาจีนถ้าเป็นอย่างสียังไม่ขึ้นเราจะเปิดอยู่แค่ สองพันแปดร้อย แต่ถ้าเป็นมันจะมีชุดสีขึ้นแบบนี้
ค่ะ
เราจะเปิดอยู่
อ่า
สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่ได้ขายค่ะ ตัวนี้ลูกค้าให้หมื่นแปดพัน
อ๋อเป็น
แล้วค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ
คุณลูกค้าสามารถซื้อไปเลี้ยงและเป็นแบบนี้ขายได้ทำกำไร
<laughs> ค่ะ นี่ ตอนเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเล็กๆจะเป็นสีนี้นะคะ
ค่ะพอโตไปก็จะสีเหลือง
ทางร้านรับประกันนะคะ ทุกสายพันธุ์ของกระรอกนะคะ
ค่ะ
ถ้าทางร้านพูดผิดเพี้ยนไป ไม่ว่าคุณลูกค้าเลี้ยงระดับปีแล้วสีไม่ขึ้น ทางร้านยินดีเคลมเงินคืนนะคะ
แล้วถัดมาล่ะคะ
ถัดมาก็เป็นปลาจีนเหมือนกันค่ะ วันนี้ปลาจีนเราเข้ามาทั้งหมดหกตัว
อ๋อมี
ยังอยู่ข้างล่างอยู่
ค่ะ แล้ว แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา สองพันแปดร้อย ค่ะ
สองพันแปด
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ โชว์หน้าหน่อยลูก โอ
ตัวตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
้
ตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ ไซส์นี้ก็ยังเชื่องไหมคะ หรือว่าไม่
เชื่องค่ะ เชื่องค่ะแต่ต้องรอให้น้องอิ่มถึงจะจับได้ตอนนี้น้องยังเหมือนปอบลงอะค่ะ
อ๋อยังเชื่องได้
หิวอยู่ยังไม่ได้กิน
อ๋อ ยังไม่ได้กิน
ใช่ แล้วเราไม่ได้เอากล้วยให้กินเดี๋ยวเลอะ
ค่ะ โอ้ แล้วถัดมาล่ะคะ
ถัดมาอันนี้ บี สาม ค่ะ เป็นดงเพชรนะคะแม่ค้าเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ตัวน้อยๆ
อ๋อดงเพชร
ไว้เป็นแบบ
ค่ะ
อันนี้เวลายิ่งโตจะยิ่งเหลือง แต่ว่าไม่ใช่ส้มไหมเหมือนปลาจีนนะคะโครงสร้างจะคล้ายๆปลาจีน
ค่ะ
ก็คือตัวใหญ่ น่าจะออกยาวนิดๆ
อายุเท่าไหร่นะคะตัวนี้
ตัวนี้อายุเดือนครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ เดือนครึ่ง
ใช่ค่ะ โตไว
ยังฝึกกันเชื่องได้
เชื่องเรียกก็ออกมา
ค่ะ
แต่ติดเล่น เวลาออกออกปุ๊บเนี่ยจะวิ่งจะเล่นจะซนล่ะ
อ่ากำลังซนเลย แล้วราคาเขาล่ะคะ
ใช่ตัวนี้น่ารัก ตัวตัวนี้เป็นแบบนะคะ ถ้าเรามีก็ราคาขายอยู่หน้าร้าน สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ตัวนี้เจ๊ยังไม่ได้ขาย
ไม่ไม่ขาย
ค่ะ
เป็นแบบเป็นแบบ
เป็นแบบเป็นอ๋อ
<laughs> เป็นแบบเลี้ยงเอาไว้
แต่ว่าถ้ามีก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคาส่ง สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ห้าตัวขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีนี่ครับตัวเล็กมาตะกี้
ใช่ อันนั้นจะเป็นดงการค่ะ
อ๋อดงกลาง
ใช่ค่ะ ดงเพชรเราหมดรอบอยู่
เพชรรอบ นี้เรามารู้จักดงต่างๆกันนะครับที่เป็นดงแต่ที่มีความน่าน่าสนใจครับผมตรงนี้
ดงหน้าเลี้ยงค่ะฉลาด อันนี้จะเป็นแดงภูเขานะคะ ของแท้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้น้องอายุได้สองเดือนกว่าๆเริ่มจะถอดช่วงขอบปากและหูเริ่มจะถอดขาวแล้ว
อ่า
ตัวนี้เวลาเลี้ยงนะคะ โตเต็มวัยเลยก็จะเป็นขาว ขาวสวย
ค่ะ
จะออกขาวเหลืองนะคะไม่มีแดงแซม
จะออกขาวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าซื้อไปเลี้ยงแล้วโตไม่ถอดขาวเมื่อคืนแม่ค้าแม่ค้ายินดีเคลมเงินคืนค่ะ
ค่ะ หันหลังโชว์เลย
เป็นของสระบุรีนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
สวยโครงสร้างใหญ่หน้าใหญ่
อายุเท่าไหร่อะคะ ถ้าตัวนี้
ตัวนี้สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่ค่ะสองเดือนเลี้ยงเอาไว้อาทิตย์ที่แล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ปล่อยให้ลูกค้า
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าปล่อยกันนี่ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะถ้าไซส์นี้
ถ้าตัวนี้ปล่อยอยู่แปดร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
ถ้าราคาส่งไม่ส่งค่ะ
ค่ะ
ขายเอง
<laughs> หายากเหรอคะ
หายากหายาก
ค่ะ ก็คือนานๆจะได้มาทีไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะ นานๆได้มาทีหนึ่ง คือแดงภูเขาของแท้เลยปีหนึ่งจะมีไม่เกินสิบตัวค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะได้มาสามตัวสี่ตัวจะไม่ได้ได้เยอะ
อ๋อ ท่านใดที่ยังอยากได้ก็สามารถที่จะสั่งจองกันได้นะคะ
ค่ะสั่งจองได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกระรอกเผือกนครหลวงนะคะ
ค่ะ
อ่าเวลาโตเนี่ยน้องจะมีลายแซมดำปนข้างหลังก็คือสีอ่ะเวลาโตจะเป็นขาวแต่ว่าไม่ขาวเหมือนสระบุรี
ค่ะ
สระบุรีจะเป็นขาวเหลือง แต่ถ้าของนครหลวงจะเป็นขาวสะอาด
ค่ะ
แล้วลำตัวโครงสร้างจะผิดกัน ถ้าของนครหลวงโครงสร้างจะป้อมสั้น ถ้าสระบุรีจะใหญ่ยาว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะ ถ้าของนครหลวงคือมันจะป้อมน่าจะกลมน่ารัก ก็จะน่ารักไปอีกแบบตัวนี้สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ยังไม่เชื่องนะคะ วัยสองเดือนนี้ไม่เชื่องแม่ค้ายังต้องฝึกอยู่
เอ่อ
แต่ไม่กัด
ค่ะ
ตัวนี้ไม่กัด
ค่ะ
ก็กินผลไม้ได้เลย
และ แล้วราคาล่ะคะ
ราคาปล่อยหน้าร้านอยู่หกร้อยห้าสิบค่ะ ราคาส่งก็คือสี่ร้อย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกระรอกดงกาลนะคะ ดงกาลเหลืออยู่สี่ตัว
ค่ะ
ไซส์นี้จะเป็นไซส์สองเดือนนิดๆ สามารถฝึกได้ เพราะดงจะมีนิสัยที่เชื่องอยู่แล้ว เราฝึกได้ง่ายสุดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะกินกล้วยกินผลไม้ได้เลย แต่ถ้าอยากให้เชื่องติดมือเราสามารถป้อนนมได้ เขาจะเชื่องติดมือเราได้ไว ราคาปลีกก็จะอยู่ สามร้อยห้าสิบ ราคาส่ง สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ห้าตัวขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ทางร้านนี่คือจะมาขายเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะขายเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์
ค่ะ ถ้าออกมาจากอ่า เจ เจ มอประตูสี่
ประตูสี่ค่ะ
ค่ะก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ
เลี้ยวซ้าย ค่ะ
ก็จะอยู่โซนนี้เขาคือจะขายกันแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โซนนี้จะมีแม่ค้าสวยที่สุด
ค่ะ
แม่ค้ากระรอกสวยที่สุดมาถึงเจอปุ๊บเลย
<laughs>
ถ้าถ้าถามนี่ถามถามรปภก็ได้ครับร้านไหน
ค่ะ
ถ้าถามรปภรปภก็จะสับสนนิดนึงนะ
ร้านไหนแม่ค้า อ้าวเหรอครับ
อ๋อ
พี่
<laughs>
<laughs> ค่ะ ก็คือทางร้านก็จะมาเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วสามารถติดตามได้ทางเพจก็คือ
เฟซบุ๊ก
ค่ะ เป็นเฟซบุ๊ก
ค่ะ เจ๊ไลลา
ค่ะ เจ๊ไลลา
ค่ะ หรือไม่ก็เป็น add ไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรอะคะ
ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดแปด หกเก้าหกหก ค่ะ
ค่ะ เบอร์นี้ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาคุยกันได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทั่วประเทศแล้วก็มีต่างประเทศด้วย
ทั่วประเทศค่ะ ใช่ค่ะ และเรามีรับประกันนะคะ
ค่ะ
รับประกันการเดินทางของน้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะรับประกันแค่ตลอดจนถึงมือ ถ่ายวิดีโอเอาไว้ก่อนแกะสินค้า แต่ถ้าข้ามไปแล้ว สองวัน สามวัน สี่วัน ห้าวัน แล้วน้องมีปัญหาเราจะไม่ไม่เคลมนะคะ เราจะไม่รับประกันถึงขนาดนั้น
ค่ะ
คลิปนี้เราก็พาชมกระรอกที่ร้านเจ๊ไลลากันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย